เลขพ่อศักดิ์ครับ บนครับ 95 บนตรงๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมาตามแนวทางเลขพ่อศักดิ์ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะเด้อครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับ พ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ อยู่บ่น้อครับผม แม่นบ่ พ่อศักดิ์ ไปไสน้อเนาะ ตามมาแน่แม่ <laughs> ยังอยู่ครับผม ยังอยู่ รถยังอยู่ <laughs> เฮ็ดหยังแม่ครับผม
อัน เขาเอาต้นหมากละมุดมานะ หมากละมุดหรือหมากองุ่น หมากองุ่น
อ๋อ ครับผม
เลยลอกเป็นสแลมเอาอัน ตัดแต่งกิ่งแล้วมันเป็นดอก ดอกเขาคานี่ นึงเนี่ยมันสิมีหน่วย
องุ่นติแม่ เอ้า คือปลูกได้องุ่นบ้านเฮา
เอา เขาเจ้าปลูกอยู่พุ่น ข้างสามบักใหญ่ เขาเจ้าลงทุนเป็นแสนเป็นหลายแสน
อ๋อ ครับผม
เป็นหมาก พวกเป็นหมากได้ของเขาเจ้า
ครับ อ้าว นึกว่าไปไสมาแล้ว โอ้ ใหญ่เนาะ
ไปจังได้หา
ถูกกี่แสน ถูกกี่หมื่น พ่อศักดิ์ ถามเนี่ย ถูกกี่หมื่น
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก พหัสเอ้ย
ฮะ ถูกจักหมื่นถามเนี่ย
โอ้ ถืกหมื่นเดียว มันนั่น คันอาจารย์ต้นอยู่ยังสิได้แสนกว่าอยู่
เอา คือว่าจั่งซั่น
เราบ่อยู่ ก็สิไปลงนำลาวเนาะ 100 หนึ่งก็ได้แสนแล้ว
แม่นบ่
สามตัวแม่
สามตัว
เออ
เอามาใส่สามตัวก็ให้สองตัวหนึ่ง
โอ้ย บ่ได้เขียนให้เนาะ
เอ้า ถูกสามตัวบ่
เออ บ่ สามตัวเฮ็ดไว้ก็บ่ลง เพราะว่าอาจารย์ต้นบ่อยู่ ลง 100 หนึ่งก็ได้แสนหนึ่งแล้ว
บ่โทรหาข่อยเลยนะ ซื้อให้
เนาะ ได้โอ้ว่าได้เก้าบ่แม่นบ่
ฮะ
ได้ 90,000 บ่
ไผ
นำเจ้าของ
เอากับบัตรละ 500 เนาะ เออ
แน่ มันน่ะ
เลขสามตัวไหม
เออ เลขสามตัว
คือว่าถูกหลายได้ 95 นี่แหมพ่อศักดิ์
โอ้ย ได้
เด้
เลข 10 โอ้โห
ได้ 10 ตัวก็ 10,000 แม่นบ่ เด็กก็ให้
โอ้ สามตัว
เหลืออยู่สี่คู่หนึ่ง
เออ
นี่ 95 เหลืออยู่กี่สี่คู่เอง
เอามันอันคือเขียนจังซี่
เอาลายมือพ่อดินี่
แม่นกัน
นี่เด้ก็ 95
ก็นี่เด้หน่วยมัน
แม่นอยู่
มีแต่บ่ได้จุดนี่เนาะ
แม่น
มัน โอ้ หลัก 10 คือบ่ได้เขียน
ก็นี่เด้หลัก 10 บน นี่เด้หลัก 10 ล่าง
โอ้ มันนั่น มันมี โอ้ เขียนสูตรนั่นเนาะอาจารย์ ที่จริง
ครับผม แม่ครับ
หลัก 10 สูตรนี่มัน นี่ตัวนี้ แปดมันดับบาดนี่ คันแม่นสองตัวนี้ก็ใส่อยู่สามตัวก็ใส่สามสูตรนั่นมันซ้นกันซ้นกัน ก็มาใส่หลักหน่วยเนาะบัดเนาะ
ก็ถือ95เด้
บ่หลักหน่วยคือได้
หลักหน่วยก็เด็ดหลักหน่วย5 6 7เด้
5 6 7มันก็มา
จากเก้าคู่แล้วอยู่สี่คู่หนึ่งมา95
พอเฮ็ดมันยังอยู่สามคู่เด้เพราะว่าเอาเก้ามาเฮ็ด คือ95 96 97มีเท่านั้น 95 96 97นั่นเด้
97แต้ม
ยังสามตัว
ก็ไล่แต้ม
แต้มบาทนี่แต้ม
แต้ม4แต้ม5แต้ม8ไหม
แต้ม4บาทนี่อันนี้เข้าแต้มเนาะนี่แต้ม4บาทนี่แต้ม5เข้าอันนี้แต้ม6มันบ่มีนี่เลยขาเนี่ย
แม่น แม่น
บ่แม่นหัวกับขาขาตะพุนนี่เนาะ
แม่นนี่ให้ผมมา
เรียนบาทนี่
เรียนมาสามสี่คู่หนึ่งจากเก้าคู่นี่ ก็เข้านี่เด้95นี่เด้
ก็คิดไว้ซ้ำเนาะ
แม่น
ตัวนี้บ่มีดิอันก็มีอยู่นี่ซื่อๆนี่เลยเอา
นี่เด้เป็นแต้ม8นี่เด้นี่แต้ม5อันแต้ม4อันนี้แต้ม5นี่เด้
วันเฮ็ดบาทนี่
เอานี่มาเว้าเด้อมาไก่ได้อนี่เด้อ
บ่มีไปเรื่องเบอร์
อ้าวมาไก่มาไก่มาไก่
ทานทาอยู่
มื้อนี้วันที่27แล้วมื้อนี้น่ะมาไก่เด้อเอามาโลด
มันบ่มีบ่ได้เฮ็ดไว้เนาะสาวไปเรื่องเบอร์อยู่
อ้าววางซั่นมาทายอะไรแหมมาไก่เด้อนี่เด้อเอาเขียนหั่นน่ะ
เขียนบ่ได้
ได้
มันสิเดาบ่ได้เด้อ
บ่เดาหั่นล่ะก็จังจำแล้วเนาะสูตรเจ้าของได้เนาะเลขออก761 895บนน่ะล่างก็ออก52อ่ะเด้ตัวเก่ามันน่ะ
ตัวเก่าเนาะโอ้ย
แม่น
ล่าง <coughs> ตัวนี้ผิดเลย
ล่างบ่ถึก32 23
เออ
เขาตะบนก็ถือว่าดีแล้ว95
โอ้ยเลขสามคู่หนึ่งมาบัดผลสุดท้ายมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็บ่มีแต้ม ตัวนี้บ่มีแต้มแต่ว่านั่นเลขดึงเนาะ
แม่น
เลขดึง มันมีอัน <coughs> สามบ่มีเนาะ
แม่นมันมีสาม
ยังเจ็ดกับ
กับเก้า
ยังเจ็ดกับเก้าว่าดิตกเจ็ดตัดแล้ว
เหลือแต่เก้า
มีแต่ทอนี่นี่อันนี้หากับบ่มีแต้มเนาะ
ห้าเด้458นี่ก็มีแต้มห้านั่นเด้
โอ้แต้มมีโอ้แต้มมีอันเลขดึงเลขดึงก็มีเนาะ
แม่น
นี่เลขแต้มโอ้ยมาบ่ทันเฮ็ดทันเฮ็ด
เก้า บ่เฮ็ดจังได๋มาไก่เด้อ
ท่านรอไปเรื่องเบอร์อยู่
ยังเบิกเนี่ยตั้งโดนแล้ววันนี้มื้อนี้วันที่27นะมื้อนี้
เออเมื่อวานก็บ่อยู่พุ่นโลกหวยน้ำหมู่
ไปใส่
ตึกแห
วันนี้เขามาหาอันยายสินแม่ครัวแม่เพิ่นจัดงานแจกข้าวตัว มีการเชิญตัว
เขาบ่หา
แม่นบ่เอาคือบ่หา
จักเขา
มีการเชิญนี่เหรอเมื่อวานข่อยก็เลยมาเมื่อวานนี่
จักอยู่อยู่นี่เขาเครียด
เอาธรรมดาแล้วเนาะ คนเฮามันเครียดเนี่ย ดีเนี่ย
เครียดว่ามันนั่น มื้อนั้นบ่ไปนำเขาดอก มื้อว่ามันบ่เห็นซ้ำ
เอานี่ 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 นี่ เอาเลขว่านี่ ให้ว่าดู
เอา มันบ่ได้
เอาเข้าข่าวจะคู่สองคู่นั้นมาไก่ไหม เลขออก 761 895 ล่าง 52 เฮ็ดเลยบัดนี้ จะยากหยัง
โอ้ย ยากแล้วเนาะ
สูตรซื่อๆ สูตรเลขซื่อ
มีการคำนวณผล เดี๋ยวมื้อวันที่มันจะมาเอา
โอ้ มันหลายมื้อเด้อนี่เด้อ
ลอตเตอรี่ก่อน
ลอตเตอรี่ยังหลายมื้อ
เขาเจ้าสิเอามาให้มื้ออื่นนี่
จะเบิ่งหยัง ถามเนี่ย จะเบิ่งอีไหนลอตเตอรี่ เขาจะเอาเบิ่งให้ โอ้ย เรียงเบิ่งเรียงเบอร์ตัวนี้ จะเอาเรียงวันที่ใดบอกมา
เลขมันมีเลขที่ลับอยู่
อ๋อ
ตัวเดียวมันมีเลขที่ลับ
เลขลับติ บ่ให้คู่บ่งวดนี่ มาถึงไกลแล้ว
อ๋อ คันได้มันก็ได้เบิดโลดแหล้วเนาะ
แม่นบ่ เอาบ่ฝันดีบ่ เอาเลขฝันก็ได้เอา
<laughs> เออ บ่ฝัน บ่ฝัน
คือบ่ฝันนอนหลายอยู่
จัก
โอ้ นี่ครับผมเนาะ
หนาว ข้าหนาวมื้อคืนก็นอน
พ่อศักดิ์ว่าบ่มีเรื่องเบอร์วัน เฮ็ดบ่เป็นวัน
เอ้ย มันต้องมีใบเรียงเบอร์ สิไปเดาบ่ได้ เดา
บ่เดาแล้ว เอาเลขความฝันนี่มีบ่ เลขความฝันน่ะ
บ่ คนเบิ่งทั่วประเทศ ไปเดาให้คนผิดบ่ เงินนี่มันบ่แม่น มันบ่
ก็ไปหาเฮ็ดเรื่องเบอร์ตั้งโดน เรียกเอาต้นละมื้อ วันที่ 27 ละมื้อ
รอเท่านั้นสิซื้อมาให้ เราเคยซื้อมา ว่างั้นเราก็ซื้อมาให้
บ่บอก จะซื้อมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานมาหาบ่พ้อ เมื่อวานนี่
มาอยู่บ่
มาเนาะ มางานแม่สินแล้วก็มาหาต่อก็บ่พ้อ เมื่อวานนี่แม่น
ตึกแห
ตึกแหติ เอ้า
ตึกแห
ได้ไปโต
หมู่เขาให้
โอ้ ตัวหนึ่ง พ่อศักดิ์บ่ได้จะคู่เพิ่นว่า
คันได้ก็คือได้เบิดแล้วเนาะ
รอก่อนครับผมเนาะ พ่อศักดิ์ว่า
มื้ออื่นก็บ่อยู่เด้ มื้ออื่นสิไป
ไปไส
ไปบ้านนั่น กุดข่า
กุดข่า อ๋อ
จักบ่กุดข่า
บ่รู้แล้ว กุดข่าทางใด
ฝากทางไปพุ้น
อำเภอใด
โอ้ ก็อำเภอ
เอา จะให้มื้อใดเลขมื้อนี้ เอา ถามดู มื้อเลขออกกันบ่
อำเภอ
มื้อเลขออกวันที่ 2 กันบ่ 4 โมงแลงบ่
อำเภอหยังล่ะไสล่ะ บ้านกุดข่า
บ้านกุดข่า อำเภออะไร เอา จะจับเบิ่งหยัง
น้ำดื่มตาเวลีกุดข่า
เอานี่ บ่เบิ่งดอก เอา เอฟซีทางช่องครับเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้มา บ่ได้เลขกับพ่อศักดิ์ครับเนาะ พ่อศักดิ์รอ
ไปมื้อนั้นเขาออก
พ่อศักดิ์รอก่อน พ่อศักดิ์ว่าบ่มีเรื่องเบอร์ครับผมเนาะ อ่ะ ก็ตามนี่ละ พ่อศักดิ์มันก็บ่ให้นะ
ทุ่งฝน ทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน
ทุ่งฝนบ่
เออ นี่แหละ น้ำเขาพุ่นละนี่
โอเค โอเค ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ ถามก่อน
ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
เอาไปอบรม ไปซุ่ม ไปซุ่ม
ประชุม
ซุ่มเล่นหุ้น
โอเค
ไปซุ่มมื้ออื่น
บ่ได้ติ บ่ลงบ่ได้มื้อนี้
บ่ทันได้เฮ็ด โอ้ บ่ได้แล้ว
มาเสียเที่ยวครับผมเนาะ
บ่เสียบ่เสียดอก
นี่ครับ
มันต้องรอ
มื้ออื่น 28 เด้อพ่อศักดิ์ 29 วันจันทร์เด้ มื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้อนี้วันเสาร์
มื้ออื่นก็สิได้ไป รถเขาก็สิมารับ
แม่นบ่
ไปทางยายล่ะ
อ๋อ มื้ออื่นวันที่
มื้อนี้ก็สิได้ไปเล่น แต่ว่า
มื้อนี้วันที่ 27
3-4 โมงก็สิได้ไปมื้อ
พุ้นละ จะมาพุ้นละ โค้งสุดท้ายพุ้นละ วันที่ 30 พุ้นละ
มื้อนี้ก็สิได้ไป
27 อีก 30 แต่ว่าเพราะว่าจะมาหาปู่ 40 ประมาณวันที่ 30 ก่อนเล็ก ก่อนปีใหม่อยู่ เพราะว่า
เออ มาพุ้น
ฟ้าวมาก่อนปีใหม่อยู่
มาพี่ เขาบ่ของเพิ่นเนาะหั่น
บ่เข้า บ่เข้า <laughs> อ่ะ
เป็น
เลขกัน ก็ตามนี้ครับเนาะ ของพ่อศักดิ์รอก่อนนะครับ